วันนี้สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ ทุกคนเราต้องเป็นคนที่ กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้กระตือรือร้นที่จะลงมือทำนะคะ แล้วก็เรียนรู้ว่าอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอะไรที่มันจะสร้างรายได้ให้กับชีวิตเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากการเรียนรู้นะคะ แล้วเอามาลงมือทำนะคะ แล้วก็เลือกค่ะ เลือกแล้วก็ทำค่ะทุกคนค่ะนะคะทำแล้วไม่ดีนะคะทำแล้วแบบว่า ไม่ถูกใจอ่ะนะคะ สิ่งหนึ่งก็คืออะไรที่เราได้ทำสิ่งนั้นก็คือเราได้ลองทำแล้วนะคะ เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกๆวันทุกๆอย่างทำจนกว่าที่เราจะเจอนะคะอ๋ออันนี้แหละเราเชื่อมั่นอันนี้แหละเรามั่นใจนะคนที่เขารวยคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ได้ทำอย่างเดียวค่ะเขาทำเขาล้มเหลวมาเยอะแต่เขาไม่ล้มเลิกค่ะเขาไม่บอกว่าเขาล้มเหลวเขาทดลองทำมันเออนะคะทดลองทำมันไม่ว่าเราจะเป็นใครเราสามารถทำได้เพราะคนรวยเขาไม่ได้มีความรู้สูงค่ะบางคนก็จบป สี่ บางคนก็จบป เจ็ด นะคะบางคนเรียนไม่เก่งเลยแต่เขาเป็นคนระดับโลกได้เพราะเขา ลงมือทำเขาเรียนรู้ค่ะนะคะทุกคนทำไปด้วยกันค่ะทุกคน เย้